สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ศบศ.อนุมัติเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งอีก ห้าร้อย เป็นของขวัญปีใหม่ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าตามที่มติศบศ.เห็นชอบ มาตรการคนละครึ่งระยะที่สอง มีรูปแบบคล้ายกับระยะแรกโดยระยะที่สอง จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่ม ห้า ล้านคน มีระยะเวลาใช้ สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมีนาคม หกสี่ ในวงเงิน สามพันห้าร้อย บาท ส่วน สิบ ล้านคนที่ได้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ จะได้รับวงเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท และให้ขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์จากเดิม ที่หมดอายุ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม โดยขยายออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ทั้งนี้ โครงการคนละครึ่งระยะที่สองจะต้องผ่านการกลั่นกรองพิจารณาของคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง การใช้จ่ายเงินกู้ของสภาพัฒน์ถึงจะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีผ่านการเห็นชอบต่อไป ซึ่งถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตามคนละครึ่งระยะที่สอง หรือเฟสสอง รัฐบาลเพิ่มวงเงินเป็น สามพันห้าร้อย บาท เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่ม ห้า ล้านคน ส่วน สิบ ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านั้น รับเพิ่ม ห้าร้อย บาท เตรียมใช้จ่ายได้มกราคม ถึงมีนาคม หกสี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ขอบคุณค่ะ